10 อันดับกองหน้า meta ปัจจุบัน พร้อมแนวทางการอัพและข้อดีข้อเสียจะมีใครกันบ้างมาดูครับ
ก่อนจะไปดูคลิปกัน ใครที่สนใจเติม eFootball ผมขอแนะนำ Mangpor ปลอดภัยผมก็ใช้อยู่ ใครที่สนใจกดหน้าโปรไฟล์ได้เลย อย่าลืมนะครับ ที่จะเติมเกมคิดถึง Mangpor
ผมจะอัพเข้าโค้ดที่ผมเล่นปัจจุบัน และไม่ได้เรียงจากเก่งน้อยไปหาเก่งมากนะครับทุกคนนะก็คือผมจะเอามารวมกันเลยนะครับ
Okay.
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ เอ็มบัปเป้นะ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยคนนิยมเล่นหน้าคู่นะครับเอ็มบัปเป้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างมีบทบาทมากในปัจจุบันตอนนี้นะครับ ข้อดีก็คือความเร็วสูง จังหวะทำชิ่ง one-two หรือวิ่งระยะไกลเนี่ยก็จะทำได้ดีมากๆอันดับต้นๆเลยนะครับหรือว่าที่สุดเลยก็ว่าได้นะ แล้วก็ความสามารถในการไปกับลูกบอลได้ดีนะครับบอลติดเท้าแล้วก็จบสกอร์ได้คมนะครับ ข้อเสียก็คงเป็นเรื่องของลูกกลางอากาศ ลูกกระโดด ลูกความแข็งแกร่งนี้นะครับผมนะส่วนแนวทางการอัพก็ประมาณนี้ครับ ตัวต่อมานะครับคาวไฮลูมานิเก้นะก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีมากๆเลยตั้งแต่ยุคเปสเลยนะ เพราะว่าร่างไอ้นักเตะคนนี้เนี่ยมันเตะได้2เท้า มีความเร็ว มีความแข็งแกร่งกระโดดสูงนะครับ แล้วก็สรีระร่างกายค่อนข้างดีนะ สูง 180 นิดๆนะครับ ก็กับค่าจัมป์ที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์เลย ไม่ว่าจะเป็นการมงหรือการเล่นบอลภาคพื้นนะครับ ความคล่องตัวก็มีก็ไม่ได้แย่นะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือเปเล่นะครับมากับสไตล์ deep lying นะ ข้อดีก็คือ 2 เท้ามีความเร็วครอบครองบอลเหนียวแน่นนะครับครอบครองบอลพิ้วนะ จบสกอร์คม จ่ายบอลดี มีความแข็งแล้วก็กระโดดดีด้วยนะครับ ในส่วนสูงของเขานะ สูง 170 กว่านะครับ ก็ข้อดีก็เยอะเลยนะครับ วิ่งไวนะไม่ช้าเอาง่ายคือทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องของการกระโดดแข่งลูกโหม่งนะครับตัวต่อมานะครับก็คือฟานบาสเทนนะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งมากๆนะ ก็สองเท้าเหมือนกันจ่ายบอลดี ความเร็วมีไม่ได้ช้ามากนะครับ จบสกอร์คม มงคมนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งก็มีนะ กระโดดก็ดีนะครับ เอาง่ายคือเป็นตัวที่ครอบคลุมมากนะครับ คล้ายๆกับกุลิตเลยนะฮะ ส่วนข้อเสียร่างนี้ก็คงจะเป็นสไตล์ครับ เพราะว่ามันมากับ Fox in the Box เนาะ มันเป็นสไตล์ที่คนไม่ค่อยนิยมเล่น ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างที่จะม้ามืดเลยนะ มาโก้ฟานบัตเทนนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือรุดกุลิตนะครับ นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่2เท้าดี จ่ายบอลดี ครองบอลดียิงคมแล้วก็ความเร็วก็มีไม่ได้ช้ามาก แต่จุดเก่งของกุลิตก็คือลูกกลางอากาศครับ สามารถโดดได้สูงหลังแข็งโหม่งได้คือจบสกอร์ได้ทุกรูปแบบเขาเล่นได้ทุกแบบเลยนะครับนะ กระทั่งอัพไปเล่นเซนเตอร์ยังเล่นได้อะทุกคนนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยกุลิตแทบจะไม่มีเลยนะครับ แต่ถ้าจะเอาให้ได้จริงๆก็คงเป็นเรื่องของ ความเร็วหรือมั้งครับ ที่เราไม่สามารถอัพกุลิตแบบสุดโต่งไปเวความเร็วแบบ speed 99 98 97 วิ่งไวๆไปเลยได้นะครับ ก็คือมันจะ overload แต้มเกินไปนะ นอกนั้นเนี่ยกุลิตไปได้หมดเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือเชฟเชนโก้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ คนนิยมมากเลยนะ แต่ว่าน้อยคนจะมีนะครับ เพราะว่ามันมาแพ็คแกเรตเบลเนาะแพ็ค300 ตัวคนเลยไม่ค่อยได้เปิดกันนะครับ ก็วิ่งไวเตะแรงจบคมนะ แถมส่วนสูงก็ดีนะครับ 180 กว่า แล้วก็มีความแข็งการกระโดดก็ดีทำได้เหมือนลุมเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือความคล่องตัวกับลูกบอลนะก็จะทำได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็เหมาะกับคนที่เล่น one-two หรือว่ายกชิปหม่งประมาณนั้นนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือโยฮันคลับนะก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็น deep lying ที่เก่งคล้ายๆกับเปเล่เลยนะครับ แต่ว่าโยฮันคลับเนี่ยจะสูงกว่าเปเล่นะครับสองเท้าได้เหมือนเปเล่แต่ว่าอาจจะความแม่นยำไม่ได้เทียบเท่าเขาทางถนัด แล้วก็จ่ายบอลดีคล่องตัวสูงยิงคม speed ต้นดีหาช่องทุกอย่างดีหมดนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะไปได้ทุกทางเลยนะ คืออยากอัพสายกระโดดคุณก็อัพได้อะไรอย่างนี้นะส่วนข้อเสียก็มีน้อยนะครับ จะบอกว่าข้อเสียเรื่องลูกกระโดดก็เราก็สามารถอัพได้ คือมันเหมือนกุลิตครับ ไม่มีข้อเสียนะ ตัวนี้ในบทบาทกองหน้าของเขานะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือหลุยส์ซัวเรสนะร่าง big time นะก็เป็นร่างที่ มีความเร็วเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เตะแรงขึ้นมากๆ เหมาะกับสายยิงนอกกรอบนะครับทำได้ดีมากๆเลยนะหลุยส์ซัวเรสแล้วก็มีความแข็งแกร่งที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ความคล่องตัวสูงนะ ก็สองเท้าแม่นยำนะครับ แต่ข้อเสียของหลุยส์ซัวเรสก็คือ jump กับ heading ที่ให้มาน้อยนะ จังหวะชิปมงอะไรเงี้ยอาจจะทำได้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือซามูเอลเอโต้นะ ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งในนักเตะอันดับต้นๆของวงการสาย one-two เขาเลยนะครับ ก็คือ speed ต้น speed ไวแล้วก็ kicking power ความคล่องตัวจบสกอร์เนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมากนะ ส่วนข้อเสียก็คงเป็นเรื่องของ ความแข็งแกร่งนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว ผมมองว่ามันทำได้ดีมากๆเลยนะในบริบทของเขานะ เพราะว่า พวกวิ่งไวๆส่วนมากไม่ค่อยจะแข็งแกร่งกันนะครับนะ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือแกเรตเบลนะก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ off style แล้วก็เก่งมากนะครับ ลงครึ่งหลังก็คือทีเด็ด super sub เลยตัวนี้ มีความเร็วที่ค่อนข้างสูง มีความแข็งแกร่งสรีระร่างกายดี ความคล่องตัวแล้วก็การจบสกอร์แล้วก็ kicking power ที่สูงนะครับ ข้อเสียก็คงเป็นเรื่องของ attacking awareness ที่ให้มาน้อย แล้วก็ สไตล์ที่คนไม่ชอบเท่าไหร่นะก็คือมันเป็นตำแหน่งปีกเนาะ ถ้ามาเป็นตำแหน่งกองหน้าเนี่ยอาจจะโหดกว่านี้นะครับ แบบสไตล์ goal poacher อะไรเงี้ยนะครับ นั่นก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆของเขา แต่จุดเก่งของเขามันมีเยอะกว่าข้อเสียนะครับนะ ก็นี่คือ 10 อันดับกองหน้า meta ที่พบเจอได้บ่อยมากๆ แล้วก็เก่งอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับนะที่เราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เม้นพูดคุยกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับนะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ